สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่แอดมิน ถ้ามีลำจะไปได้หรือเปล่าเนาะนี่
ได้
วันที่ 1นะ มีลำ50 คน
เราก็ไปรำสิเนาะ ได้ 50 คนวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 1
ไป
ย่านิงก็ไปเนาะค่ะเนาะเออก็ไปด้วยกันนี่แหละใครไปก็ไปด้วยกัน
เอารถไปออกค่าน้ำมันด้วยกันไง
มีลำ ก็มีเสื้อด้วยนะย่าหนิงนะเพิ่นจะให้เสื้อคนละหนึ่งตัว แล้วก็ให้ลำ ก็คุณครูหนูครูหนิงนี่แหละอันนี้ก็ส้มตำคุณครูหนิงวันนี้ก็
คุณครูหนิงนะคะ พูดกับใครก็ได้ที่มาบอกให้ผมแต่งเพลงให้แล้วก็ พอ ไม่เอา ไม่ผ่านไม่ผ่านได้ยังไงแก้ทั้งสองครั้งสามครั้งเลย
คุณครูหนิงเนี่ยชอบทำบุญนะ แม่ผู้ใหญ่คุณหนิงชอบทำบุญเนาะ
ฮะ ค่ะ ตลอดเลยแล้วก็ FC หลายท่านแต่เพื่อนก็ไม่ประสงค์ออกนามนะ อย่างเช่นให้คุณแม่ทำกับข้าวเช้าเที่ยงเย็นนี่ก็จะมีอีกท่านหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดว่ามี FC เขาไม่ประสงค์ออกนามเขาจะให้แม่ทำไปเลี้ยงที่จำปาดง
ได้
ก็ติดต่อแม่เลยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่ามีอยู่เขาติดต่อมา
ก็ไปทำที่นู่นคุณแม่ก็รับไว้อยู่ตอนนี้ก็มีอยู่นะคะ ก็จะไปทำที่จำปาดง ถ้าที่นี่ลุงไปที่จำปาดงคุณแม่ก็ไปทำที่นู่น ถ้าลุงมาที่นี่เราก็มาทำที่กกอกแบบนี้แหละค่ะ
ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อแม่ผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ
ค่ะ เอาใส่ไปโลดนี่ของไผกะ เอามีอยู่ได้โฟมกะคันยำประหยัดเจ้าอย่าบ่อยากใช้
อ๋อเดี๋ยว
นี่ได้หอยอยู่นี่เหรอ แอดมินก็สนุกสนานนะคะ มาตามเอาตามไผตามมั่น
ไม่เลี่ยน
โอ้ยนาทีเวลาทำอะไรทำมาทำแบบนี้
เลี่ยน
<laughs> กินมันหมูเยอะ
กินมันหมูมันเลี่ยน อร่อยอยู่
โอ้ย มาสร้างว่าแถววันนี้
ไอ้อ๊อฟ
ฮะ
สรุปมีนางรำ50 คนเหรอ
มี คนติดต่อแล้วก็โอนตังมาแล้ว
โอ้โห ใครจะมีรถไปวะเนาะ
มีเสื้ออีก50 ตัวนาทีเอาเขาไปด้วยเด้อ
มี เสื้ออีกกี่ตัวนะ
50 ตัว
โอ้
เอาใส่ลำนั่นแหละ
วันไหนวันที่หนึ่ง
วันที่ 1เพิ่นบอกมาแล้ว
วันที่หนึ่งตรงอะไรแอน
ก็ไล่เอาว่าวันเท่าไหร่
เอาแอดมินไปด้วยแอดมินไปรำด้วย อาจารย์ เมียน้อยคอยรักให้หลวงพ่อเพลงหนึ่ง จับมือก่อน มา เอา
นาที
ผมจะจัดเพลงให้พ่อนี่เพลงหนึ่ง
นี่แม่น้อยคอยรักนะแม่ก็จะไม่มีอันตังจะเสียให้ครูเพลงนี่แล้ว
เอาไหมผมจะจ่ายค่าเพลงให้ร้องไหม
มันแพงอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่แพงนะ
เมียน้อยคอยรักเอาไหม
อืม
ไม่มีเมียน้อย
ตีครับเป็นคำๆนะสนุกสนุกนะพี่นะ
ฟังชื่อเพลงมันก็เตรียมตัวแล้ว
เออ
เตรียมตัว
เตรียมตัวหัวข้าแล้ว
<laughs>
ไปถือเพลงเตรียมตัวหัวข้าแล้วนะพี่อ๊อฟเนี่ย โอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับ
เอาจะขึ้นใหม่หรือยัง
เอาให้ลุงเถอะ
โอ้นาทีอันบะหมี่บนอันนั้นนะอุ้ยอันตรงนี้มันส่วนนี้มันอร่อยเนาะนี่
แซ่บมากนะพี่แซ่บมากนะฮะ
มันคือส่วนไหนคะเนี่ย
มันหมดละบ่
ส่วนหัว
อันนี้หัวมัน
ส้มตำอร่อยครับ
<laughs> หัวหมู
นะฮะป้าเขาตำอร่อยนะแต่ว่าพริกอาจจะมีเผ็ดบ้างเดี๋ยวผมจะใส่น้อยนะ
บ่ มันได้ข้อซับจะไปแบ่งเอามาไหม
แต่ว่าของเมฆ
เธอโทรไปเธอลุงเสียกับแกงมาใหม่น่ะ
ตำรสจัดจ้านมากแต่อร่อย
เออเอาไว้ให้แล้ว
นะครับฟังเสียงซีดผมนะก็รู้เลยว่าโอ้เผ็ด
แกงมาใหม่เอาไว้ให้ลุงเหรอ
นะฮะเบบี้กินเผ็ดไม่ได้นะพี่ซี
ส่วนนี้
โอ้เบบี้กินเผ็ดไม่ได้ฟังชื่อหน่อยเบบี้บอย
กินได้แล้วครับ ใช่ครับกินเผ็ดไม่ค่อยได้ครับ
เด็กๆ <laughs> เบบี้บอย
กินได้น้อยครับ แต่ก็กินนะก็ชอบกินอยู่ครับมันอร่อยมันแซ่บแซ่บน้ำปลาร้านะฮะ
มาจะใช้อ่ะนะ
เด็กน้อยทารกจริงๆนะ
คือบ่เคยเห็น
แต่ว่ากินได้ตั้งหลายคำ
จริงๆ
<coughs> มากับนาทีบ่
เด็กน้อยทารกจริงๆ
โอ้หมูล่านี่เนาะ
นะฮะสดชื่นครับเนาะ
ยังบ่ใหญ่
ในรสชาติความแซ่บมาแล้วก็ทุกอย่างนะ
แต่ยังเด็กน้อย
เด็ด นะครับอร่อยแซ่บนะครับ
กินกับเนื้อหมู
ขอบคุณนะครับนะที่ มีหมูหัน
เอาแล้วแอดมินจัดการเองแล้วนะบัดนี้
แม่ค้า
แล้วก็เข้าไปไว้ให้ลุงนำเด้อลุงเด้อ
นี่ไงของลุง
เออ อันไหนลูก
ของลุงเหรอคะ
ว้ายของลุงคือเป็นตาแสบก็มูแท้
ป้า
อันนี้แห้งสุกคักเนาะ
ล้วนๆเลย หัว
บ่จักหูจักของแสบแล้วเนาะนี่ เป็นตัวตัวนะคะแม่เบนก็มาแล้วเอายังมาหั่น
ไม่เบ้นมาอีกแล้วนะคะมีอย่างมา
โอ้ มีข้าวเหนียวอ่ะ เราไม่มีข้าว
เอาข้าวแม่ก็เป็นกระติกคุณเด้
โอ้
แม่ข้าวก็มีข้าวเหนียวก็มีลูกไปเอา
เดี๋ยวเราไปหยิบข้าวก่อนนะคะ
เออข้าวเหนียวหั่น
หมู
เออไป
โอ้ยเสียดาย
เรียกกระติบข้าวน่ะนะ
อันไหนใช้เสียดายพี่สังไพ่อันนี้คือเน็บไว้แบบนี้
หนังหมี
หมี
<laughs>
โอ้ย
ซุปเปอร์รองเท้า
เนื้อหนัง
หนังหมี
โอ้ย ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะที่แบบ ดูค่ะนี่แบบมีความสุขทุกวันนะคะที่กกอกไม่ว่าจะเป็นจำปาดงเนาะกับข้าวอะไรเยอะแยะที่ทางนู้นก็เหมือนกันวันนี้ก็เห็นบอก FC บอกว่ามีคนเอากล้วยอะไรมาให้เยอะแยะเลย ส่วนทางนี้เราก็ หมูหันนะคะส้มตำตำถั่วข้าวเหนียวขนมจีนนะคะทางนี้ อิ่มน้ำสำราญ
ตามกินหมูหัน
อันพายังว่าตำก็มาตำฮอดค่ำก็ได้เด้อจากเขาตำบักฮุงน่ะบักทั่วน่ะ
ภาพเหล่านี้นะครับนะ ที่เราจะได้มา ด้วยกันนะครับ
นี่คุณป้าตำถั่วป่ะจ๊ะ
จ้า
เออ
ตามสำนี้เนาะ
ก็แล้วแต่จะตำค่ะนะคะสะดวกก็
ไม่ต้องตามแล้วกินหมด
เออนี่นะคะเยอะแยะ
กะกินหมด ตามมากินนี่บ่
คุณเป็นกระตา
ที่นั่นเลยแล้วจ้าเดี๋ยวรอกินตำถั่ว
ดูนะ FC นะครับแมงกะบี้ชิมอีกแล้วนะ
<laughs>
ชิมนะ เดี๋ยวตอนนี้มันมืดๆนะ
จ้ะ
ตามมาดูครับ
เอาหมดได้เพราะว่าเอาที่นู่นด้วยมันก็ไม่ได้เอาเฉพาะที่บ้านเราได้แต่แม่ถินแม่นงฮันนี่เอาหมดแม่คำทรงคำใสอยู่ที่นู่น
มันก็ไม่ถึง50แล้วเนาะ
เอาไปยังไงจะถึง50ถ้าไม่เอา แม่ฮันนงฮันนี่ก็เอาหมดทีมงานเราทุกคนนี่ละ
กงขายเป็นชิ้นนี่เองนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูเมนู
50คนมันไม่ได้น้อยเด้อ
ตัว นะครับ
แต่ว่าไปก็ชวนเพื่อนๆไปน้ำนะ
จากนี่ก็ได้ใจนะ FC นะฮะ
โอ้ยจะได้มีดตัด
ร้านไหนขายเนาะทำไมมันยาวจัง
พีซีแซบอยู่บอกข้าวหมักนะ
บ้านผู้ใหญ่
ใช่
หวานอร่อยครับ
นะครับ
อืม
ผู้ใหญ่ทำเอามาจากไหนเนาะทำไมมัน
เอามาจดรถแล้วจดไว้ก็ดี
ยาวเนาะ เพราะว่าสากทั่วไปมันจะไม่ยาวขนาดนี้
ก็ไปจดบ้านแม่ตอมมาลงชื่อว่าไผสิไปเนี่ยก็จดไว้ก็ดีอยู่ได้
จดไว้หมดนะเรา
แล้วก็จะรวมทางนู้นด้วยทางแม่ฮันนงฮันนี่ทางคุณ
มันจะได้ไม่ร้อนมือนะทุกคนเวลามันสั้นๆพริกมันกระเด็น
มีบิ๊ก
มีเคล็ดลับนะครับสากยาวคือมาให้พริกมันกระเด็นขึ้นมานะครับก็โดนมือแล้วมันก็จะร้อนนะฮะ
โอ้สากยาวอันนี้คือสากอันตัวที่เอามาวันนั้นนะจักอยู่ใสหาบ่ทันเห็น
เอาแล้วแม่ผู้ใหญ่หาสากแล้ว
สากหายแล้ว
อันนี้นะสากอัน
ใครเอาสากไปครับ
นี้เอาสากไม่ใช่ไม่คู่กับโคกได้อันนี้นะ
มาเกินแม่ผู้ใหญ่ด้วยนะครับสากตัวนั้นนะฮะผมไม่รู้สากตัวไหนนะ ครับ
สากสั้นอยู่
สากสั้นนะครับ
อันนี้มันสากยาวโคกใหญ่แม่ก็เลยเอามา
ผมว่าโคกนี้มันเหมาะกับสากยาวมากกว่าใช่ไหม
เอาไปมื้อแรกนี่ละ
เอาเขามาซื้ออย่างอีกพุ่น
ครับซื้อเก่ง
โอ้มาซื้อของ
น้ำปลาร้าครับแต่น้ำปลาร้าเจ้านี้อร่อย
โอ้จะแซ่บอีหลีเนาะ
ครับชิมแล้ว
กินเลยจ้า
แซ่บ ผงนัวครับนะ
โอ้
ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนะครับนะใส่หมดไหมหัวร้านไม่รู้ด้วยนะครับ
ชิมไหม ก็ชิมเลยค่ะ
กิน1 ขีดครึ่ง 1 โล
ความอร่อยมันห้ามกันไม่ได้นะครับ
กิน1 ขีด
ฟังเสียงเอา
มันได้หมู่เจ้าก็คือบ่ส่วนมากินน้ำเขาก็ได้
ต้องทำใจ
สั่งมาจากเตางอยบอก
ไม่ค่ะเพ่นย่างเองอยู่ในนี้นะคะ
ย่างเองย่าง
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อันนั้นว่าเป็นตะแซบซี่โครงบ่ซี่โครง
และแอดมินจัดการเองนะคะ